เพิ่นสิเพ้อ เพ้อตลอดเวลา เพ้อหาแต่คนที่ว่าเสียชีวิตไปแล้ว ว่าผู้นั้นสิมาหา ผู้นี้สิมาเอา ชวนไปกินข้าว ชวนไปหั้นไปนี่ แล้วก็อยู่กับเราจั่งซี้ก็บ่รู้ว่าเป็นลูก ก็บอกว่าคนนั้น นั่นผู้นั้น นั่นผู้นี้จั่งซี้แหมค่ะ เว้าแต่คนที่บ่มีชีวิตอยู่แหมค่ะ ว่าเพิ่นมานั่งเบิ่ง เพิ่นสิมาหา ประมาณว่าจั่งซี้ล่ะ
หลายเติบอยู่ คือว่าตั้งแต่กี้บ่ได้นอน แต่เดี๋ยวนี้ถ้าพอกินกัญชาลงไปก็ได้นอน แล้วก็การพักผ่อนก็ดี แต่กี้ปวดบ่ได้นอน แต่บัดนี้นอนหลับแล้ว บัดนี้รู้สึกว่ากินข้าวได้จั่งซี้นะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับนวัตกรรมระบบบริการคลินิกกัญชาทางการแพทย์ พื้นที่ตำบลต้นแบบของอำเภอสุวรรณภูมิ ซึ่งในปีนี้นะครับเรามีพื้นที่ต้นแบบ 6 ตำบลนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับพื้นที่ต้นแบบรพสตแห่งแรกของจังหวัดร้อยเอ็ดรพสตบ้านยางเลิงตำบลดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้เราจะมาเยี่ยมผู้ป่วยและพูดคุยกับคนเฝ้าไข้นะครับหรือ caregiver ซึ่งรพสตบ้านยางเลิงมีบทบาทสำคัญในการดูแลผู้ป่วย เยี่ยมบ้านผู้ป่วย และโดยเฉพาะโรงพยาบาลสุวรรณภูมิ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่มีคุณหมอแพทย์แผนปัจจุบัน และแพทย์แผนไทยทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการ เพื่อทำให้คลินิกกัญชาทางการแพทย์ เกิดประโยชน์สูงสุดกับชาวบ้าน ผู้ป่วยในท้องที่สามารถเข้าถึงยาที่จำเป็นได้ และยังพัฒนาระบบเฝ้าระวังผลข้างเคียงจากการใช้ยากัญชาทางการแพทย์ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังจากผู้ที่เกี่ยวข้องกับโครงการคลินิกกัญชาทางการแพทย์ เครือข่ายโรงพยาบาลสุวรรณภูมิพร้อม ๆ กันเลยครับ
เจ็บปวดคันนั่งอยู่โดนคันสิยามสินอน นอนลงทีแรกเอนหลังลงบ่ได้ ปวดหมดหลัง
เรื่องการนอนล่ะ นอนได้เป็นปกติบ่ครับช่วงนี้
มันก็บ่ปกติแล้ว
มันเป็นจั่งใดครับ
มันเป็นปวด โดนไปแน่ก็ปวด
อืม
เที่ยวลุกเที่ยวนั่งอยู่นี่นะ พออยู่ได้
ครับ ตอนนี้กินข้าวได้บ่
ข้าวก็กินได้อยู่กินบ่ได้หลาย
กินบ่ได้หลายเนาะแซ่บบ่
คาบแซ่บคาบบ่
ครับแซ่บครับบ่เนาะมักกินหยังครับ
โอ้ยจักว่ากินหยัง
ปกติแต่ละมื้อกินอิหยังแหน่พอสิบ่
ปลาก็บ่กินบ่ได้เพราะข้าว กินก็เป็นป่นเป็นหยังจังซั่น
กับข้าวบ้านเฮาเนาะ
แต่กี้ตาป่วยติดเตียงค่ะ เริ่มป่วยตั้งแต่เดือนล้มหมอนนอนเสื่อตั้งแต่เดือนตุลาค่ะ แล้วก็จำบ่ได้ จำลูกบ่ได้ จำญาติพี่น้องบ่ได้ สติเลอะเลือน เว้าไปทั่วทีป
ตายกแขนได้บ่
ค่ะ แล้วก็ปวด
ยกแขน
ตลอดเวลา
จ้ะ
ปวดชนิดที่ว่าทุรนทุรายถึงกับร้องไห้
ปล่อยค่ะปล่อยเลยปล่อยปล่อยปล่อยเอาลงเอาแขนลงแขนลง
ค่ะ
เพิ่นปวดหม้องใดแหน่ครับ
ปวดมากๆคือที่สุดก็คือปวดต้นคอค่ะ
อืม
หมอเพิ่นวินิจฉัยว่ากระดูกต้นคอทรุดค่ะ ก็
ตอนนี้ตาเพิ่นได้ยารักษาอิหยังแหน่ครับ
การรักษาบ่ค่ะที่กินเป็นหลักก็คือ ยาแก้ปวด มอร์ฟีนค่ะ แต่ก่อนหมอเพิ่นเคยว่าสิส่งไปรักษาต่อไปผ่าตัดอยู่ขอนแก่นแต่หนูปฏิเสธการรักษา ก็เลยขอรักษาตามอาการ เพราะว่าตาอายุหลายแล้ว
อืม
แต่ก่อนก็คิดว่าตาสิบ่ไหวล่ะค่ะพูดตรงๆเลยว่าผู้ใดญาติพี่น้องมาเห็นเพิ่นก็ว่าสิบ่ไหว
ที่เขาตัด เบาหวานว่าตั้งแต่เป็นแผลหน่อยๆรักษาก็บ่หาย
ค่ะ ตอนนี้ พอได้กินกัญชามาก็เริ่มรู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้นหลาย
มันก็สิลามไปก็เขาตัดล็อกไว้
ค่ะปวดก็น้อยลงอยู่แต่ปวดคือเก่าอยู่แต่ก็น้อยลงบ่ได้ปวดตลอดเวลาคือเก่า
ตอนที่ได้ยากัญชาใหม่ๆนี่บอกให้ฟังหน่อยครับว่ายาที่ใช้มันเป็นรูปแบบใดแล้วใช้จั่งใดแหน่ครับ
ยาบ่ค่ะเริ่มแรกเลยคุณหมอเพิ่นแนะนำให้กินแบบชนิดซองชงก่อนค่ะชงน้ำอุ่นค่ะ กินแล้วมาสังเกตเบิ่งก็รู้สึกว่าพอแต่กินแล้วแกสินอนแหมค่ะนอนหลับ ตื่นมาตอนเช้าแกสิรู้แกว่าหิวข้าว แล้วก็สิรู้สึกว่ากินข้าวแซ่บถามกินข้าวตลอดเวลาเลยค่ะ
อาการหลังจากที่ได้ยากัญชานี่ เปลี่ยนแปลงไปจั่งใดแหน่ครับแม่บอกให้ฟังแหน่ครับ
เปลี่ยนแปลงไปแบบว่าได้นอนพักผ่อนค่ะ นอนสนิทอยู่จาก ที่บ่เคยนอนเลยยามคืนก็บ่นอนยามวันก็บ่นอนแกก็สิได้นอน แล้วก็บางทีก็ ยาวเลยจาก 2 ทุ่มถึงตี 5เลยเทื่อเดียว แต่บางทีก็สิลุกขึ้นฉี่ประมาณสองเทื่อคืนหนึ่งอย่างหลาย ค่ะ
ครับ ตอนแรกเพิ่นได้ยาเป็นแบบซองเนาะ
จ้ะแบบซอง
แล้วหลังๆมารูปแบบยาเปลี่ยนไปจั่งใดครับ
เปลี่ยนไปแบบไปรอบหลังมานี่เพิ่นสิให้เป็นแคปซูลมา ค่ะ บัดนี้ไปบัดนี้เพิ่นก็ว่ามันหมดเพิ่นก็เลยให้เป็นแบบหยอดใต้ลิ้นมาค่ะ
หลังจากหยอดไตลิ้นแล้ว ลักษณะอาการตาเพิ่นเป็นจั่งใดดีขึ้นแหน่บ่
ปวดอยู่ค่ะแต่บ่ปวดหลายคือเก่าหนูว่าผู้หนูสังเกตเบิ่ง คือปวดบ่ได้แบบทุรนทุรายแบบปวดแบบร้องไห้แหมค่ะปวดพอแต่หยอดลงไปจั่งซี้ก็ แกก็ประมาณเต็มที่ประมาณ10 นาทีแกก็สิหลับเลยแหมค่ะ
เดือนตุลาคมนี่ตาเพิ่นทรุดเนาะ
จ้ะทรุดค่ะ
แล้วก็จนมาฮอดช่วงปีใหม่นี่ก็ว่าสิบ่รอดแล้ว
จ้ะ
บัดทีนี้ช่วงต้นพฤษภาคมนี่ก็ได้เริ่มมากินยาซงเป็นซองเนาะ
จ้ะ
แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นยาหยอด ใต้ลิ้นเนาะ
เป็นแคปซูลก่อนค่ะ
เป็นแคปซูลก่อนแล้วจั่งมาเป็นยาหยอดใต้ลิ้น
จ้ะ
แม่เว้าให้ฟังแหน่ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปจั่งใดในแต่ละระยะที่ผ่านมาตั้งแต่ตุลาคมจนกระทั่งฮอดมื้อนี้ เดือนมิถุนายนครับเว้าให้ฟังแหน่ครับ
ตาจะมีอาการดีขึ้นหลายค่ะ จากที่ไปบ่ได้เลย แกก็ย่างเองได้ ช่วยเหลือตัวเองได้ เข้าห้องน้ำเองได้ ค่ะ ย่างแบบบ่ได้ใช้ไม้ แล้วก็ตอนนี้กำลังฝึกหัดให้กินข้าวเองค่ะ เพราะว่าก็คือว่าปัญหาของตาก็คือตาบ่มีนิ้ว บ่มีนิ้วจับกินข้าว เพราะว่าแกตัดนิ้วเบาหวานค่ะ ตามที่หนูดูแลคุณตามาหนูก็ว่ามันดีขึ้นอยู่ค่ะ ดีขึ้นหลายอยู่ หนูก็เคยแนะนำคนที่เพิ่นเป็นอยู่ เพิ่นบ่รู้ว่าเพิ่นไปเอามากินเบิ่งไป ค่ะ เรือนที่เพิ่นเป็นอยู่ข้างข้างกัน
การที่ตาเพิ่นใช้ยากัญชานี่ พอจะสังเกตเห็นผลข้างเคียงหรือว่าสิ่งผิดปกติแหน่บ่ครับเว้าให้ฟังแหน่
บ่มีผลข้างเคียงหยังเลยค่ะ ตามที่คุณหมอเพิ่นบอกว่าถ้า ตามีอาการแพ้สิ มีอาการอาเจียนแบบพุ่งออกมาจั่งซี้ หรือว่าหายใจบ่อิ่ม ก็ถามตาแล้วตาก็คือปกติทุกอย่างบ่มีอาการข้างเคียงอิหยัง
เว้าให้ฟังแหน่ครับตอนแรกๆที่ไปโรงพยาบาลสุวรรณภูมินี่ แม่ไปติดต่อฝ่ายใดแล้วก็ไปพ้อผู้ใดแหน่ครับ
หนูก็ไปติดต่อหม้องประชาสัมพันธ์เพิ่นนั่นล่ะค่ะ เพิ่นก็อยากว่า ต้องการอยากสิได้ยากัญชา เพิ่นก็เลยแนะนำให้ขึ้นไปตึกชั้น 5แหมค่ะ ถามอาการของตาว่าอาการของตาเป็นแบบใด ก็บอกว่าตาปวดบ่นอน นอนบ่หลับ กินข้าวบ่ได้ ค่ะ เพิ่นก็เลยแนะนำว่าให้เอายาชงไปลองกินเบิ่งก่อน กินแล้วหนูก็รู้สึกว่าตาดีขึ้น คือได้นอนกินข้าวได้
หลังจากที่กินยาชงแล้วมันดีขึ้น แม่ไปรอบที่สองรอบที่สามนี่พ้อผู้ใดแหน่ครับแล้วเพิ่นแนะนำให้กินยาหยังแหน่ครับ
ไปรอบที่สองนี่ได้เป็นแคปซูลมาค่ะ ก็ดีคือกันค่ะ ก็ได้นอนอยู่ บัดนี้มันหมดเพิ่นให้มาแค่10เม็ด มาทดลองกินเบิ่งก่อน10เม็ด มันก็เลยหมด บัดไปรอบสามนี่ ก็คุณหมอเพิ่นแนะนำ เพิ่นก็ถามว่ากินหยอดใต้ลิ้นบ่เป็นจั่งใด เพิ่นก็เลยเรียกให้ผอ.มาพบแหมค่ะ ก็เลยได้คุยกับผอ.แหมค่ะ พบกับผอ.ชูชัยค่ะ เพิ่นก็ถามอาการของตาว่าตาเป็นจั่งใด ก็เล่าอาการให้เพิ่นฟังว่า จากเดิมทีแล้วตาสิปวดตลอดเวลา บ่ได้นอน กินข้าวบ่ได้ เพิ่นก็เลยว่าเคยใช้ตัวนี้มาบ่ ตัวหยอดใต้ลิ้นนี่ เพิ่นก็เลยแนะนำให้ว่าเอาไปหยอด ถ้ามันดีขึ้น ก็มาเอาไปหยอดเรื่อยเรื่อยเพิ่นก็บอกว่าจั่งซี้ค่ะ
เมื่อไปถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ หลังจากที่ยื่นบัตรทำบัตรเสร็จก็ ขึ้นไปที่ชั้น 5 นะคะ ชั้น 5 คลินิกกัญชาทางการแพทย์นะคะ ก็จะ ให้บริการตรวจวินิจฉัยรักษา นะคะประเมินอาการว่าท่านนะคะมีอาการ มากน้อยแค่ไหนนะคะ หลังจากที่ประเมินอาการแล้ว เราก็จะถ้าสั่งจ่ายยาตำรับได้ก็จะ สั่งจ่ายโดยแพทย์แผนไทยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านมีอาการรุนแรงมากนะคะ ก็เราจะมีทางเลือกอีกก็คือที่เป็นตำรับแผนปัจจุบันนะคะที่สั่งจ่ายโดยแพทย์นะคะ แพทย์แผนไทยก็จะเรียนปรึกษาคุณหมอนะคะ แพทย์แผนปัจจุบันเพื่อที่จะประเมินอาการร่วมนะคะ เราก็จะทำงานร่วมกันระหว่างแพทย์แผนไทยกับแพทย์แผนปัจจุบันนะคะ เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับประโยชน์สูงสุดนะคะ แล้วก็ คลินิกกัญชาทางการแพทย์ของเรานะคะ เปิดให้บริการทุกวันนะคะ ท่านใดสนใจก็เชิญรับบริการที่ชั้น 5 ค่ะ เชิญทุกคนค่ะสวัสดี
ตอนนี้เปรียบเทียบกับปีที่แล้ว รู้สึกว่าเฮามีน้ำมีนวลกล้ามเนื้อเฮาเป็นจั่งใดแหน่ครับ ดีขึ้นกว่าเก่าแหน่บ่
ตกเข้ามาปีนี้ดีกว่าปีกายหลายเติบอยู่ครับ
ดีกว่าหลายเติบเนาะจั่งใดครับเล่าให้ฟังแหน่
แต่กี้ไปไสมาไสก็บ่ได้ ย่างไปเองก็บ่ได้
อืม
เดี๋ยวนี้มันพอไปโตซอยตัวเองได้ไปขี่ไปเหี่ยวก็ได้ล่ะ
อืม แข็งแรงขึ้นกว่าเก่าบ่กล้ามเนื้อแขนขาเฮานี่
แข็งแรงอยู่
ดูสึกมีน้ำมีนวลเนาะ
แต่ว่าทั้งแข็งแรงแข็งแค่ปวดความปวด พ่อเพิ่นเก่าอยู่
อาครับก็สิปวดเพราะมันเก่าเนาะ
พ่อเพิ่นเก่าอยู่
เวลาปวดอะมันเป็นจั่งใดครับเว้าให้ฟังได้บ่
เวลาปวดนั่งอยู่จั่งซี้มันสิ มุบมุบขึ้นมาสองข้างนี่ ปล่อยให้ปวดพอ 5 นาที ออกฮอดเครื่องไฟรุ่น วืดวืดวืด
ปวด ท้ายทอยเนาะ
ท้ายทอย
มุบๆๆแล้วก็คันมันแฮ่งโดนนี่มันแฮ่งร้อนเนาะ แล้วตาเฮ็ดจั่งใดครับ คันมันปวดจั่งซี้ตาเฮ็ดจั่งใดแก้จั่งใด
นอนแต่นอนลงอย่างเดียว
นอนแล้วก็เซาบ่
เศร้า
ก็ค่อยค่อยเซาไปเนาะ
ขนาดผมมาบ้านตะแดดมา มันปวดขี่รถอยู่ปวด อยู่กลางทางเลยจอดรถลงนอนกันซะก่อน
อ๋อ
นอนแล้วมันเศร้าปวดก็จังลุกไปได้อีก
ตาคือเก่งแท้ขับมอเตอร์ไซค์ รถซาเล้งไปไกลคัก
ไปผมไปฮอดร้อยเอ็ดไปฮอดนี่ซาเล้งไป
ปีใดไปร้อยเอ็ด
จากบ้านหัวโทน
ปีใดปีนี้หรือปี
ปีก่อนนี่
ปีก่อนน่ะ
ปีก่อน
ป๊าดไปเฮ็ดหยังร้อยเอ็ด ไปเที่ยวบ่
ไปเอายาเอาหยังไปจั่งซั้นแหล้ว
ไปเอายาขี่ซาเล้งไปเอายาอยู่โรงบาลร้อยเอ็ด
ครับ
อืมครับ
นำอาสมาธิหมู่นี่
อาสามารถก็ไป ไปผู้เดียวเลยบ่
ไปผู้เดียว
บ่มีไผเป็นหมู่บ่ แสดงว่าไปผู้เดียวเลย
ไปผู้เดียว
อ๋อครับผม ตาตอนนี้นอกจากอาการปวดหัวปวดขา แล้วก็เบาหวานความดัน ตามีความกังวลหรือว่ามีหยังอีกบ่ที่มันแบบอยากให้มันดีขึ้นกว่าเก่าแหน่จักหน่อยหนึ่ง
เบาหวานก็อ่อนลงแน่ล่ะบ่หลายปานใดดอกเด้อ
โอเค คุมได้เนาะครับ
ฮะ
คุมเบาหวานได้เนาะ
ได้อยู่
ความดันดีขึ้นบ่
ความดันก็ดีขึ้นเหยียบสิบ่มีพุ่นละ
ครับสายตาล่ะ
ตาบ่เห็นหูก็ข้าง
ข้างเดียวบ่
ข้างเดียวหูก็ข้างเดียว
ข้างไหนครับที่บ่ได้ยินบ่ได้เห็นหู
หูข้างนี้
หูข้างซ้าย ตาล่ะ
ตาข้างขวา
ตาข้างขวา เรากินล่ะดมกินดมนั่นดมนี่ได้กินคือเก่าบ่
ได้กินอยู่คือเก่าอยู่ครับ
ได้กินคือเก่าเนาะเรา จำลูกหลานจำพี่น้องได้บ่ช่วงนี้
จำบ่ค่ายได้ดอกเดี๋ยวนี้ จังหมอรัฐนี่บ่จักซ้ำเนี่ยไปทับกันก็บ่จักได้
บ่อ๋อแต่คือหัวหมอรัตนะ
มันก็อยู่บ้านเดียวกันเนาะพี่กับน้องกัน
อ๋อแต่หูจักซื่ออยู่ตอนนี้จำได้แล้วเนาะ
จักอยู่ จำได้อยู่
โอเคครับ
จำก็บ่เห็นหน้าจังซี่พอลากๆ
ใส่หน้ากากเนาะก็จำบ่ได้เนาะ แต่ก่อนหน้านี้ปีที่แล้ว อาการแย่กว่านี้บ่ ตาจำคนได้บ่ปีที่แล้ว หรือว่านอนอยู่อย่างเดียวเลยบ่รู้จักเลย
นอน บ่ได้นอนติดจากติดเสียปานใดดอก
บ่
พอจำได้อยู่ แต่ว่าจื่อหน้าคนเติงโดนๆจังจื่อได้
อืมครับ
การทำงาน มันอาศัยเฉพาะรพสตไม่ได้ มันจะต้องมีภาคีเครือข่ายในการดำเนินงาน อย่างเช่นผู้ป่วยในชุมชนอย่างนี้นะคะ มันไม่สามารถเฉพาะรพสตที่จะเข้าถึงชุมชนก็ต้องมี อบท.มี สาธารณสุข มีโรงพยาบาล แล้วก็ภาคีเครือข่ายต่างๆ ถ้ามีผู้มารับบริการในเรื่องของคลินิกกัญชานะคะ มารับบริการที่รพสต.บ้านยางเงิงเรานะคะ ถ้ามารับบริการแล้วเราจ่ายยาไป 2-3 วันเราก็จะโทรถามอาการว่า คนไข้มีอาการแพ้ยาไหม อาการเป็นยังไงมั่ง อาการดีขึ้นไหม นะคะ แล้วก็โทรสอบถามแล้วก็นัดมารับยาต่อที่รพสต.นะคะ ถ้าสมมติว่าอาการดีขึ้นเราก็จะจ่ายยาต่อนะคะ แล้วก็นัดมาเรื่อยๆจากการที่สอบถามก็อาการดีขึ้น ทุกรายนะคะ ยังไม่มีประวัติว่าแพ้ยา เรามีระบบติดตามก็คือเราคนไข้มารับยาที่รพสต.เราก็จะลงใน ใบซักประวัติ Family Folder ที่รพสต.เราสามารถติดตาม เป็น 2-3 วันโทรติดตามนะคะ แล้วก็จะลงแล้วก็นัดมารับยาต่อที่รพสต.นะคะ ทุกครั้งก็จะมีการโทรถามก่อนที่จะมารับยาครั้งต่อไปนะคะ ก็จะประมาณนี้
เนื่องจากรพสตนี่ถือว่าเป็นด่านหน้าของคนในชุมชนเนาะอยากจะให้แพทย์แผนไทยน้องบุ๋มเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยว่าหลังจากที่เราเปิดงานคลินิกกัญชาทางการแพทย์มาแล้วเนี่ยผลตอบรับผลการรักษาดีขึ้นไหม ชาวบ้านมีประเด็นคำถามหรือว่ามีผลข้างเคียงอะไรที่เราต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษไหมครับเรียนเชิญครับ
หลังจากที่ว่าเรามีการจัดนิทรรศการหรือการเปิดงานทางด้านคลินิกกัญชาทางการแพทย์แผนไทยไปนะคะ ก็คือชาวบ้านเนี่ยมีการเข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมากในส่วนตรงนี้แล้วก็มีการใช้ยา ซึ่งบางคนก็เข้ามาสอบถามว่า คนเป็นโรคกลุ่มอาการต่างๆพวกเนี้ยยังใช้ได้ไหมใช้ไปแล้วเป็นยังไงจะมีผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่าพวกเนี้ยค่ะก็จะมีเข้ามาสอบถาม แล้วก็จะมีการเก็บข้อมูลในส่วนตรงนี้หลังจากใช้ยานะคะติดตามก็คือประมาณ7วัน7วันเราก็จะติดตามจากที่เรามีการสอบถามคนไข้ส่วนมากก็จะบอกว่าดีขึ้น ดีขึ้นในที่นี้ดีขึ้นยังไงก็คืออย่างเช่นยกตัวอย่างบางคนเขา มีอาการคันผื่นคันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเขาได้ใช้ในเรื่องของส่วนของกัญชาเขาบอกว่าจากวันหนึ่งคันประมาณ3 4 5รอบก็คันน้อยลงเหลือสัก1-2รอบเพราะว่าก่อนที่ทำการรักษาทุกครั้งเราจะมีการประเมินว่าคนไข้เนี่ยมีอาการเจ็บปวดประมาณ1-10เนี่ยก็คืออยู่ลำดับที่เท่าไหร่เจ็บปวด1-10เนี่ย1คือนี่น้อยที่สุด10คือมากที่สุดแล้วหลังจากใช้ไปแล้วประมาณ7วัน ลดลงมาเหลืออยู่ที่เท่าไหร่เราก็จะเก็บจากตรงนี้ด้วยในการ ทำการรักษาทุกครั้งค่ะ
เราเริ่มดำเนินการคลินิกกัญชาทางการแพทย์ตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา มีปัญหาอุปสรรคหรือว่าสิ่งที่อยากจะพัฒนาให้ดีขึ้นประเด็นใดบ้างครับเรียนเชิญครับ
สำหรับปัญหาและอุปสรรคนะคะที่เจอก็คือ1ในเรื่องของการจัดเก็บของตัวยาเพราะว่าทุกวันนี้ก็คือเราต้องเข้าไปเอายาที่โรงพยาบาลสุวรรณภูมินะคะเพราะว่าที่รพสตเรายังไม่สามารถจัดเก็บในเรื่องของตัวยากัญชาได้ในส่วนตรงนี้เราเลยอยากให้เพิ่มกรอบในส่วนของทำการรักษาหรือเป็นตัวยาคลินิกกัญชาในรพสตให้ชัดเจนค่ะแล้วก็ส่วนที่2ก็จะเป็นในเรื่องของยาค่ะก็คือกัญชาเนี่ยคลินิกกัญชาเนี่ยยาสมุนไพรเราเนี่ยไม่เพียงพอต่อการให้บริการของคนไข้ค่ะ
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะโรงพยาบาลสุวรรณภูมิซึ่งเราก็จะมีโรงงานผลิตยาสมุนไพรที่ผ่านมาตรฐาน WHO GMP นะคะตอนนี้เราก็เตรียมวางแผนที่จะผลิตตำรับยากัญชานะคะซึ่งในปีนี้เราวางแผนที่จะผลิตตัวน้ำมันกัญชาตำรับหมอเดชาแล้วก็ตำรับยาสุกไสยาสน์นะคะเพื่อที่จะกระจายให้ชุมชนในอำเภอสุวรรณภูมิเราได้ใช้ให้เพียงพอต่อความต้องการในคนไข้ในชุมชนเรานะคะถ้ามีปริมาณที่มากเพียงพอเราก็จะกระจายให้กับ คลินิกกัญชาทางการแพทย์ทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะได้ใช้ยาตรงนี้ร่วมด้วยนะคะ
มัน3 ปีแล้วที่ผม ไปไสมาไสบ่เฮ็ดหยังบ่ได้
3 ปีแล้วเนาะ
3 ปีแล้ว
ตั้งแต่3 ปีที่แล้วกับปีที่แล้วกับมื้อนี้มันดีขึ้นหน่อยหนึ่งวะ พ่อย่างได้หลายกว่าเก่าวะ
นักว่ามันย่างได้แน่กว่าเก่า
อะไรกว่าเก่าเนาะ
ตั้งแต่บายใหม่ รถนี่ก็ขี่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
ขี่รถได้แล้ว
ขี่รถได้
ก่อนหน้านั้นขี่บ่ได้บ่
บ่
บ่ได้เนาะ
บ่ได้เป็น2 ปี
เออตอนนี้ขี่รถได้แล้ว
ตอนนี้ขี่รถได้
ไปลองได้แล้วไปซิ่งได้แล้ว
ไปก็บ่กล้าไปแฮงหรอกอยู่เดี๋ยวนี้บ่อยากเห็นหยังแม่นสิเป็นหยังก็บ่อยากนี่โลด แม่นจะคิดว่าเจ้าของตายก็บ่เสียดายเจ้าของโลด มันทรมานมาคักแล้ว
กินข้าวได้นอนหลับดีแล้ว การที่ปวดก็อ่อนลงหลาย แต่กี้ปวดจนไห้แต่เดี๋ยวนี้บ่ได้ไห้ปานนั้นดอกครับ ก็ธรรมดาปวดเนาะคนแก่เนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับยากัญชาก็ได้
บ่อยฟังแหน่
การเปลี่ยนแปลงของตาบ่ค่ะ ตานอนหลับดีค่ะ กินข้าวได้ค่ะ ความจำดีค่ะ ช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ
แล้วย่างไปเที่ยวไสมาไสได้บ่
ย่างได้ค่ะ แต่ก็บ่ไกลค่ะ แต่บ่ได้จับไม้ค่ะ ย่างตัวเปล่าค่ะ อาบน้ำเองได้ค่ะ
อืม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ติดเตียงเนาะเดือนตุลาแต่พอได้ยากัญชาก็เห็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่เป็นบวกแล้วก็ดีขึ้นหลายๆด้านเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็อยากให้คลินิกกัญชา เข้าถึงทุกรพ.สต.นะคะ โดยเฉพาะรพ.สต.ที่มีแพทย์แผนไทยนะคะ สามารถจ่ายคลินิกกัญชาได้ เพราะว่ารพ.สต.ยางเลิงเองนี่ ตามที่ดำเนินการในเรื่องของคลินิกกัญชา ประชาชนก็มา รับบริการนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะหลายขึ้น อยากให้ ประชาชนตำบลอื่นเข้าถึงคลินิกกัญชาได้ทุกรพ.สต.ทุกคนในอำเภอสุวรรณภูมินี่สามารถเข้าถึงคลินิกกัญชาได้ โดยที่บ่ต้องเสียเวลามา เดินทางเข้ามาโรงพยาบาลสุวรรณภูมิ สามารถไปปรึกษาหรือรับยาได้ที่รพ.สต.ทุกแห่งในอำเภอสุวรรณภูมิค่ะ
อยากจะให้เกิด และมีการแลกเปลี่ยนนะครับองค์ความรู้ในเรื่องของกัญชา โดยเฉพาะในหน่วยงานของราชการและก็ในส่วนของ เอกชนประชาชนนะครับ ซึ่ง ในมุมมองของผมนะครับ ในส่วนของประชาชนในพื้นที่เองนี่ผมว่าองค์ความรู้เกี่ยวกับกัญชานี่ มีเยอะมากนะครับ แต่ที่ถูกปิดกั้นที่ผ่านมาก็เพราะในเรื่องของกฎหมาย เพราะกัญชาเป็นสารเสพติดแต่ตอนนี้ได้การรับการปลดล็อก บางส่วนแล้วนะครับ ในเรื่ององค์ความรู้ตรงนี้ก็สามารถที่จะเปิดเผยและก็นำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ผมก็อยากจะเห็นครับว่าในขบวนการที่เรา รับช่อดอกเข้ามานี่มาสกัดเป็นน้ำมันนะครับ ก็อยากจะให้ในส่วนขององค์ความรู้ในส่วนของ ภูมิปัญญาท้องถิ่นเองนะครับ มีส่วนเข้ามา ช่วยกันในการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นสูตร น้ำมันหรือสูตรตัวยาหรือสูตร อาหารนะครับ ที่จะนำไปใช้ ในอนาคตหรือในไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ ก็เพื่อจะเกิดประโยชน์และเป็นมูลค่าเพิ่มให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ อยากจะให้เรา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ แทนที่จะเก็บ สูตรหรือเก็บเคล็ดลับหรือเก็บวิธีการ ไว้ เป็นสมบัติส่วนตัวนะครับ อยากจะให้มาแลกเปลี่ยนกันครับ และมันก็จะเกิด ความร่วมไม้ร่วมมือนะครับ ที่จะนำไปสู่ ในเรื่องของการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์กัญชาอย่าง มีความสุขหรือสนุกสนานในระหว่างทางที่เรา ร่วมกันปฏิบัติครับ
ครับณวันนี้เนี่ย ต้องยอมรับว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เข้าร่วมโครงการกับเราหรือแม้กระทั่ง กลุ่มมดงานที่ทำงานเรื่องของกัญชาเนี่ยนะทุกคนเนี่ยค่อนข้างที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคมาในระดับหนึ่งบางคนท้อนะครับบางคนก็เริ่มมีความกำลังใจนะในความสำเร็จที่เกิดขึ้นก็อยากที่จะนำเรียนว่าไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารสูงสุดของกระทรวงสาธารณสุขคือท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะท่านก็ ให้กำลังใจหรือแม้กระทั่งในการที่จะพยายามที่จะทำ สิ่งต่างๆที่มันยากเนี่ยนะครับให้มันง่ายขึ้นนะในเรื่องของการที่จะนำไปสู่ความสำเร็จของการ ปลูกใช้แล้วก็แปรรูปนะหรือแม้กระทั่งการที่จะนำเอาผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ไป ทำให้เกิดผลทางเศรษฐกิจต่อไปนะ กัญชาเนี่ยกับทางภาคอีสานเนี่ยผมว่าเป็นของคู่กันมาระยะเวลาอันยาวนานนะเราถูก กดไม่ให้ใช้นะในเรื่องของผลิตภัณฑ์กัญชาในทางที่มันสร้างสรรค์เกิดประโยชน์มานานเพราะฉะนั้นณเวลานี้ต่อไปเนี่ยต้อง ให้ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันในการที่จะพัฒนาต่อยอด เรื่องของการปลูกการใช้การแปรรูปกัญชาเพื่อให้เกิดผลทั้งในเรื่องของการสร้างรายได้กับพี่น้องประชาชนหรือแม้กระทั่งผลประโยชน์ที่อาจจะเกิดขึ้นกับสุขภาพของ ทุกๆคนนะยังเชื่อว่ากัญชาเนี่ยมันยังเป็นคำตอบของ เรื่องของเศรษฐกิจยังเป็นคำตอบในเรื่องของสุขภาพหลายๆเรื่องที่ทางการแพทย์เองก็ยังนึกไม่ถึงครับ
ความร่วมมือของภาคีเครือข่ายในพื้นที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การดำเนินงานคลินิกกัญชาทางการแพทย์เครือข่ายโรงพยาบาลสุวรรณภูมิประสบความสำเร็จครับตำบลต้นแบบ 6 ตำบลโดยเฉพาะที่ตำบลดอกไม้รพ.สต.บ้านยางเลิงทำงานอย่างขมักเขม้นในการที่จะส่งมอบยากัญชาทางการแพทย์สร้างการเข้าถึงยาให้กับผู้ป่วยในชุมชนโรงพยาบาลสุวรรณภูมิเองนะครับก็มีคลินิกกัญชาทางการแพทย์มีโรงงานผลิตยากัญชาทางการแพทย์ที่ได้มาตรฐานและมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับรวมถึงกระบวนการในการเฝ้าระวังการติดตามผลข้างเคียงและการสร้างความตระหนักรู้ให้กับผู้ป่วยในชุมชนล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ระบบบริการคลินิกกัญชาทางการแพทย์เมืองสุวรรณภูมิผู้คนทุกภาคีเครือข่ายล้วนมีส่วนร่วมสำคัญในการขับเคลื่อนงานครั้งนี้นะครับวันนี้ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านในการที่จะทำให้ผู้ป่วยมีสุขภาพที่ดีและเข้าถึงการรักษาที่มีคุณภาพมาตรฐานและที่สำคัญกัญชาทางการแพทย์เป็นนวัตกรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่อย่างแท้จริงขอบคุณและสวัสดีครับ